Ravenfield คราวนี้เราจะมาเล่นเป็น หน่วยปลอดเชื้อ นะครับ หน่วยปลอดเชื้อคราวนี้เราจะไปที่ไหน มีปัญหาครับ หมู่เกาะ ทางตอนเหนือของรัสเซีย มี อะไรอะ แลบโดนยึดโดย พวกประหลาดครับ เนาะ ไอ้บ้าอะไรเนี่ย มนุษย์ตังเม อะไรวะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร Pale Shape Shelf Biomass เฮ้ยเราหน่วย NBC ของรัสเซีย หน่วยปลอดเชื้อก็ต้องไปปราบดิ ที่ไหนกัน สัญญาส่งมาจากที่ไหน เกาะ Pale Shelf Pale Shelf ทางตอนเหนือของ รัสเซียครับ โอ้ Halloween Antarctic Facility แอนตาร์กติกมันขั้วโลกใต้ไม่ใช่เหรอ มันตาร์กติกไม่ใช่เหรอ มัน แอนตาร์กติกา มันมีแอนตาร์กติกกับแอนตาร์กติกา อ๋อขั้วโลกเหนือ หมู่เกาะขั้วโลกเหนือ Halloween Antarctic Facility เกาะ Pale Shelf นั่นแหละครับ วันนี้วัน Halloween ซะด้วย อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้แล้วเรามาเจอกับสัตว์ประหลาดอะไรเนี่ย สัตว์ประหลาดตังเม ไอ้พวกนี้เขาเรียกว่า biomass ครับ biomass แบบสไตล์เกาะ Pale Shelf ที่เราขุดเจอ ตอน ในเกาะตอนขั้วโลกในเกาะขั้วโลกเหนือตอนหน้าหนาว เหมือนว่า หิมะจะทำให้มัน แช่แข็งนะครับ แล้วเราก็ไปขุดมันมาแล้วก็ไปฟื้นคืนชีพมันเนี่ยนะ ไปที่เกาะ Pale Shelf เร็วแก้สถานการณ์ด่วน เกาะขั้วโลกเหนือ โอเค ลงพื้นที่ โอเค ไป โอเค ไปตามหมู่เกาะ หมู่เกาะอยู่ข้างหน้าครับ โอเค หน่วย NBC ไป เห็นหมู่เกาะแล้วครับ เห็นเกาะ Pale Shelf แล้ว เกาะ Pale Shelf เสียงมันรัสเซียจังเลย ป้อมปืนไม่เห็นเลยครับ เสียงอะไรกัน โอเค เห็นแล้ว เตรียมโดดร่มลงไปได้เลยเพื่อน โอเค โอเคเตรียมโดดคนโดดร่ม ยึดธง หน่วยพลร่มโดด โอเคยึดธงได้แล้วยึดธงได้แล้ว อะไรเนี่ยป้อมปตอ เฮ้ยอะไร คอปเตอร์ตกครับ สัญญาณขัดข้องสัญญาณขัดข้อง แม่เจ้าคอปเตอร์ตก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันโดนแจมครับ นี่เหรอ Facility ใต้ดิน แลบใต้ดินไปไปไป เรามาได้กลับไม่ได้เลยเนี่ย เอาวะเดี๋ยวค่อยให้ เรียกให้หน่วยสนับสนุนมาเก็บ ทีหลัง มา พาเราไปทีหลัง ไม่เห็นอะไรเหรอ นี่เหรอหลุมบ้าอะไรเนี่ย อ๋อหลุมเหมืองที่เราขุดเจอไอ้พวกประหลาดนี่ครับ โดดลงทำไมโดดล่มไปก็ได้ เท่กว่าเยอะ หัวหน้าเท่ อะไรเนี่ยสัตว์ประหลาด นี่คือ ก้อนเนื้อประหลาดครับ ชิบเป๋งอะ เสียงเหมือนท้องร้อง ช่วยด้วยมันกินพวกเราเฮ้ยพูดได้ด้วย ไม่ช่วยคนพวกนี้เหรอ กลายเป็นก้อนเนื้อกำลังโดนย่อยไปแล้ว กระจายกำลังให้ทั่ว เคลียร์พื้นที่ให้หมด เฮ้ยโดดร่ม โอ้โหเราอยู่ในปากตัวลามอสอะไรเนี่ย โดดร่มมา เราขึ้นไม่ได้ พบสัตว์ประหลาดครับ เฮ้ยพบตัวประหลาดมาแล้ว ระวัง ไม่เห็นเหรอ เห็นในม่านหมอกอะ รีโหลดรอ ทำให้ปลอดเชื้อ ใช้ควันปลอดเชื้ออ้า อย่าแล้วมันงอกออกมาอ้า เฮ้ยมันปลอมเป็นคน มันคือเนื้องอกแล้วเนี่ย ช่วยคนที่อยู่ในนั้นด้านในเร็ว ไปไปไป ผมจะดูเชิงตรงนี้เองครับโอเคดีมาก มีเสียงการยิงกัน regroup กับฉัน เฮ้ยไม่ไปได้ไหมครับเนี่ยน่ากลัวจริงๆ ไปช่วยพวกนั้น คนที่ติดอยู่ด้านล่าง โดดล่มมา โอ้ สยองกลืนจริงๆเสียงเงียบไปแล้ว โดนแดกหมดแล้วครับ โดนกินหมดแล้ว เราเหมือนเข้าปากสัตว์ประหลาดเลย ไอ้นี่ ช่วยด้วยไม่มีใครช่วยข้าเลย โทษโทษโทษ ควันปลอดเชื้อควันฆ่าเชื้อ เราหลงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยพบสัตว์ประหลาดพบสัตว์ประหลาด มาถูกทางแล้วนี่หว่า ระวัง โอเคไปต่อ มีหน่วยสนับสนุนมาเหรอ พวกเรานี่แหละ ระวัง มันอยู่เป็นรังเลย จัดการพวกมัน ทำให้ปลอดเชื้อ โอเคฆ่าเชื้อแล้ว เฮ้ยไอ้บ้าไอ้ มันมาเพียบเลย กระสุนหมด ระเบิดสตันบาซูก้าเข้าไป reload เตรียมพร้อมยิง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  โอเค reload ก็ได้วะเฮ้ยพวกมันฆ่าพวกเราไปหลายคนเหลือเกิน มันคือ ตัวบ้าอะไร ออกมาเต็มเลยยิงยิงยิง สาดกระสุนมั่วบ้าเลย วัง โอ้ยมันออกมาจากกำแพง เฮ้ออะไรเนี่ย มันมีอาวุธด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยกล็อก reload ฆ่าพวกมันเพิ่มพูดภาษาคนได้ด้วย ฆ่าพวกมัน เฮ้อ แย่แล้วมันมีพลังวิเศษ พลังเลยไฟฟ้าช็อต ไปช่วยพวกนั้นกันเร็ว ไม่มีใครเหลือรอดเลยไอ้พวกฐานนี้ ไม่มีใครออกมาจากเกาะนี่เลยครับ หรือว่าไอ้พวก นั้นมันเป็น คนขุดเหมืองที่อยู่ในเกาะนี้ โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยเสียฟอร์มเลยโอเคเรามีปืนกล LPK RPK พอหากินได้อยู่ ช่วยด้วยช่วยกูด้วย อย่าไปผิดทาง ผิดทางบ้าอะไรเดี๋ยวมันก็ไปประจบกัน มาให้ข้าแดกซะดีๆ ได้ยินเสียงอะไรเหมือนใครพูดโดดลงไป โอ้ย โอ้ยลงแรงไปหน่อยเร็วเร็วคุมเชิงไว้โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อย่ายิงใส่ข้านะเว้ย อ้าวโอ้โอ้ผมพูดมุกมุกยกยก ยิงยอดเข้าไป เฮ้ยมันออกมาจากตรงนี้ ก้อนเนื้อ ทำให้ปลอดเชื้อยิงบาซูก้าเข้าไป เฮ้ยออกไปทางนู้น ออกไปอย่าขวางบาซูก้า เฮ้ย มีตัวเดียว ไบโอแมส ลุกคืบเข้าไป เฮ้ยข้ามีตัวอะไรในบาซูก้า มีตัวอะไรในนี้ด้วย เนี่ยแล้ว ไบโอแมสออกมาเพียบเลย พวกนี้ รหัสเรียกไบโอแมส พวกไบโอแมส เตรียมเคลียร์พื้นที่ เป็นจุด spawn ของพวกมันเนี่ย โอ้ด้านในท้องมันท้องสัตว์ประหลาด ไอ้นี่คือพวก คนเหมืองที่อยู่ในนี้เนี่ย สวยอะ หัวหน้าผมมาช่วยแล้วโอ้ยมีพลังไฟฟ้าด้วย เห็นไหมเห็นไหมเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหมเห็นครับ ออกมาเพียบเลย อ่ะโอ้เดินยิงใส่เพื่อนยิงกูทำไมไอ้บ้า กูเพื่อนมึงนะ พลังไฟฟ้า แย่แล้ว ยิงมัน ช่วยหน่วยใต้ดินแล้ว มีคนตั้งฐานอยู่ด้านบนคนนายเฝ้าฐานไว้ อย่าให้ใครออกมาอย่าให้ใครหรือตัวอะไรออกมาได้ ไม่ให้คนออกมาได้ด้วยครับ ใช่ ห้ามให้คนออกมา หน่วยปืนกล LMG ไป ช่วยฉันด้วยไม่ช่วยกันเลย เฮ้ยตะกี้มันอะไรวะ เหมือนเห็นอะไรแวบๆแต่ก็ช่างเถอะ ยิงมันยิงมันมันไม่มีปืนส่วนเรามีปืนเราเก่งกว่ามัน อะไรกันวะเนี่ย ครับพลังไฟฟ้ามันปล่อยไฟฟ้าได้ด้วยครับ เฮ้ยย่า อะ มาจากไหนนี่สีเหมือนกันหมดเลย ข้าปล่อยพลังได้ พลังอะไรเนี่ย ตัวประหลาดครับ หน่วยเสริมเข้าไป ไม่อยากไปเลย Regroup on me ทำลายหัวใจพวกมัน มันมีหัวใจด้วยครับด้านใน ไม่น่าเชื่อ อุปกรณ์อะไรไหมเนี่ย เตรียม C4 เรามีคนเยอะกว่าแต่ว่า มันก็จำนวนเยอะ เสียงเงียบไปแล้ว คนด้านล่างตายหมดแล้ว เสียงมันกระเพาะ ลงไป โดดล่ม สยองขวัญชิบเป่งเลย ยิงยิงยิง มีอะไรด้านใน มีตัวประหลาดด้านใน เฮ้ย ตัวประหลาดออกมาจากตรงนั้นเป็นจุด สร้างพวกสัตว์ประหลาด โอเค สาดกระสุนมากไปรีโหลดกระจายกำลังไปที่ทั่ว โอ้มาเต็มเลย โอ้ จุดอะไรวะเนี่ย เครื่องมือมหาการ เครื่องมือ มัน ตามไปเว้ยทางนู้น โอเค ปืนกลสนับสนุน ฉันจะช่วยเองระวังด้านบน มันจะโผล่มาหัวใจโอ้ยยิงเพื่อนทำไมเฮ้ยนิวเคลียร์ แก๊งยิงเพื่อนตายหมดเลย ยิงมัน ถึงกำลัง อ๋อ โอ้โอ้งำงำงำโอ้เหมือนฉันจะ โดนแพ้นี่ อุ้ม ฮะอะไรเนี่ยนิวเคลียร์ระเบิด นี่มันหัวใจของปีศาจ ไฟฟ้า พูดภาษาคนได้ด้วย ชัดเลยไอ้พวกนั้นเคยเป็นคนมาก่อน เฮ้ยอะไรระเบิด มีพลังระเบิดออกมาจากในนั้นครับ สวยแล้ว ปืน นะมาโมซินนาแกนมา ปืนไรเฟิลมาจะไหวหรือเพื่อน คอยดูฉันเถอะนา ฉันมีปืนกลมหากาฬนะเว้ยกระสุนเป็นร้อยนัดแกมีกระสุนแค่5 นัด เดินไปไม่เท่เว้ยต้องโดดลงไปนี่ นี่มันจะกินคนจะกินเราเนี่ย จะมีคนไปเจอ อะไรฐานปฏิบัติการใต้ดิน เจอซากโบราณสถานใต้ดินแล้วไป เจอหัวใจของปีศาจสินะ แล้วก็ไปปลุกเผลอไปปลุกมัน มันก็เลยมาฆ่าคนตาย โอเค ทำความสะอาดฆ่าเชื้อให้หมด ไปทางโน้น ไปทางโน้นนำทางไปหัวใจ เรามีแค่2 คนนะครับท่าน ระวังพวกมันออกมา เพียบเลยโอ้โหสีก็กลืน เฮ้ยตัวกำเนิดจุดกำเนิดของพวกมัน ระวังมันจะแดกหัว ตายไปแล้ว เฮ้ยปืนกลมหาการ มหาการบ้าอะไร สู้พวกสัตว์ประหลาดไม่ได้ สัตว์ประหลาดกำลังบางเบาแล้วครับ กำลังยิงหัวใจพวกมัน โอเคดีมาก พวกหน่วยด้านล่าง ตอนขึ้นจะขึ้นไงเนี่ยโอเค ตอนขึ้นก็เตรียมเชือกโรย ตัวเข้าไป โอเคโดนล่ม พวกชาวเหมืองขุดไปเจอ อันนี้เข้าไปแล้วนี่เป็นระบบป้องกันตัวของมัน มันก็เลยฟื้นมาป้องกันหัวใจมัน จากผู้บุกรุกสินะ ฮัลโหลฮัลโหล มีใครรอดไหม ยังมีคนรอดครับ คนเราตายไปเยอะมากเลย เหมือนง่วงนะเรา ควันปลอดเชื้อ ไม่เห็นอะไรเลย ลำบากจริงไอ้ควันฆ่าเชื้อเนี่ย เสียงอะไร ไปทางนู้น ระวังหลังด้วย ระวังหลังระวังหน้า ระวังยิงกันด้วยเราตึงกำลังไว้อยู่ครับ พลังประหลาด พวกสัตว์ประหลาดโอเคหัวใจของสัตว์ประหลาด บาซูก้ายิงเข้าไปอ้า สวยแล้ว ฮะเนี่ยมันอะไรกัน เราออกทะลุมิติไปแล้ว ไม่นะ นี่มัน โลกไหนกันเนี่ย เราอยู่โลกไหนกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยเหนือจินตนาการมากไม่มีใคร บอกไปก็ใครก็ไม่เชื่อเนี่ยโอ้อะไรกันเนี่ย ท่านครับเห็นภาพนี้ไหมครับ ภาพที่ส่งสัญญาณมาจากคน คนหนึ่ง แปลกมากมันคืออะไรกันเนี่ย ไอ้พวกนี้มันเปิดมิติได้ด้วยเนี่ย ตึงกำลังไว้ตึงกำลังไว้ดีๆโอเคครับท่าน ฉันจะลงไป ด้านล่างจัดการเรียบร้อยแล้วครับ อะไรเนี่ย นิวเคลียร์ระเบิด เฮ้อ ไม่จริง นี่มันอะไรกัน รังสีนิวเคลียร์มันแรงขนาดนี้เลยเนี่ย นิวเคลียร์ 7K เป็นควัน ตะกี้เห็นไหม ครับเป็นควันนิวเคลียร์เลยครับ คนด้านล่างเป็นไงบ้างเนี่ย คนด้านล่าง ฮะ คนด้านล่างไม่มีใครรอดเลยแล้วเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โดนถมปิดหมดแล้วครับ ไอ้ปากทางเข้าเหมือง หมายความว่านี่เป็นฝีมือของหัวใจพวกมันเลยเนี่ย ตะกี้มันเข้าไปได้แล้ว พอ เราชนะแล้วมันแพ้มันก็ฝังตัวเอง แม่เจ้า ตะกี้มีใครไป จุดระเบิดนิวเคลียร์ ท่านครับดูนี่สิครับ เป็นหลุมระเบิดขนาดยักษ์เลยครับ โอเค เป็นไง เป็นไงล่ะ หน่วยแพทย์ปฏิบัติการ ไปได้ด้วยดีใช่ไหม ท่านครับ ไม่มีใครบอกเลยเหรอครับว่า กำลังจะจุดนิวเคลียร์เพื่อทำลายไอ้หัวใจปีศาจนั่น เฮ้อ ขอโทษทีที่ฉันไม่ได้บอก แต่ว่านี่เป็นปฏิบัติการลับสุดยอดแล้วมันก็สำเร็จใช่ไหมล่ะ เออ ดูจากในกล้องมันก็สำเร็จนะครับ แต่ว่า คนของพวกเราตายหมดเลย คนพวกนั้นติดเชื้อกันไปแล้วตั้งแต่ลงในถ้ำ เพราะฉะนั้นการกำจัดคนติดเชื้อคือแผนของเราไงล่ะ กำจัดไปพร้อมกับไอ้พวก หัวใจสัตว์ประหลาด หัวใจปีศาจงั้นเหรอ บ้าน่ะ แล้วเราจะทำไงต่อเนี่ย ก็ เดี๋ยวจะมีเครื่องบินไปรับ คอปเตอร์เหรอครับ ใช่ โอเค แต่ว่าข้อมูลยังอยู่กับ พวกผมอยู่นะครับ อ๋อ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  ข้อมูลอยู่กับ นายเหรอ เป็นข้อมูลปากเปล่าครับ เป็น ข้อมูลที่มาจากความจำครับ ไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์ เพราะฉะนั้น ท่าน อย่า เอาคอปเตอร์มา ยิงพวกเราทิ้งตายหมดนะครับ ไม่งั้นจะไม่มีพยานไม่มีข้อมูลเลยเหลืออยู่ ให้ท่านได้เก็บกู้ นะครับ เรามีข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับท่านอยู่นะครับ อ๋อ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 โอเค อย่างนั้นก็ได้ อย่างนั้นก็ได้ เราจะไม่จัดการฆ่าพวกแก แต่ พวกแกต้อง มาเข้าคอร์ส ฆ่าเชื้อปลอดเชื้อ อีกรอบนะ โอเค ได้แล้ว Ravenfield จบ